ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์ย้อนวันวานกัน โดยเราจะเอาอาเซอุสที่เป็นโปเกมอนดึกดำบรรพ์ตั้งแต่สมัยเกมเปิดแรกๆมาเล่น มาลงในทีมข้ามเซิร์ฟดูซิว่าจะลงได้ถึงด่านไหน อาเซอุสเรามีพลัง สิบ ล้านนะครับ เราจะใช้เป็นธาตุหิน เพราะว่ามันมี skill ที่มันเปลี่ยนเป็น Sandstorm เอออาซูแต่ละธาตุนี่ก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน อาซูธาตุหินก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น buff ธาตุ ถ้าถามว่า buff ธาตุนี่มันซ้ำกับ นี่นี่แป๊บหนึ่งขออันนี้ก่อน Sandstorm มันจะมี skill โดนหมู่ ยี่สิบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นธาตุน้ำแข็ง มันจะ damage สิบ แต่มันจะเป็น buff ธาตุน้ำแข็ง แล้วถ้าถามว่า buff ธาตุนี้มันทับกับ buff ของไคโอก้าไหม บอกเลยนะครับมันทับกัน ก็เลยเลือกได้แค่ตัวเดียว แม้มันก็จะทับกัน แต่ข้อดีของอาซูน้ำแข็ง ดูนะครับ มันจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะแช่แข็ง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ยิง ulti ปุ๊บมีโอกาสแช่แข็งศัตรูแล้วก็ตัวที่อยู่รอบๆศัตรูด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับมือใหม่ แต่ละธาตุก็จะแตกต่างกันไป ธาตุแบบธาตุไฟก็จะมีอันนี้เป็น buff เพิ่ม Attack อะไรให้ ประมาณนี้ ตัวไม่ได้เล่นนานแล้วลืมไปแล้วว่าแต่ละอันทำอะไรได้ เอาซูธาตุน้ำไม่มีอะไร อาซูธาตุน้ำไม่มีอะไร ตรงนี้ก็เป็น skill มันของตัวเอง แต่อาซูธาตุต่อสู้มันจะมี buff มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เหมือนเป็นกิมมิคแต่ละธาตุมีความแตกต่างกันออกไป แค่เอามาใส่ปุ๊บ skill ก็เปลี่ยนแล้ว ถือว่าเป็นกิมมิคที่ดีมากๆของเกมเลย หลักๆคือที่เปลี่ยนธาตุอาซูน่ะ ที่มันเห็นชัดเจนจริงๆคือ skill skill Extreme Speed กับ skill ulti มันจะเปลี่ยนเป็นธาตุตาม plate ที่เราใส่ ดูซิว่าไฟฟ้าทำอะไรได้บ้าง อืม อืม นี่ ทำให้เป็นอัมพาต ใช่ ไฟฟ้าทำให้เป็นอัมพาต นี้ต่อสู้ นี่ มันจะเป็น buff buff เพิ่ม Attack Special Attack ตอนนี้ก็มันเหมือนเดิม แล้วก็ความแรงของ skill ต่างกัน บางอันของ Judgment มันจะเป็นแบบกลุ่ม บางอันเป็นแบบเดี่ยว แบบถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อกี้แป๊บหนึ่งของธาตุน้ำมันจะเป็นเดี่ยว แต่ของต่อสู้มันเป็นกลุ่ม อาสู้ต่อสู้ก็เลยบางทีสมัยนู้นโบราณน่ะ เอามาเป็น buff ธาตุต่อสู้ได้ แล้วสมัยนี้ถ้าเราจะเล่นต่อสู้มีตัวไหน buff ได้บ้าง ถ้าต่อสู้นะ หลักๆก็จะมีนี่ ตัวหมา สองตัวที่เป็น Sacrifice ตัวนี้จะเป็น buff ธาตุต่อสู้ แต่ก่อนก็คือทีมนี้นิยมมากนะ ใครแบบเพิ่งมาเล่นคือจะไม่เคยเห็นทีมนี้ แต่จะบอกว่าแต่ก่อนคือนิยมมาก ทีมต่อสู้ กับอีกตัวหนึ่ง ตัว Infernape อ่ะ ตัวลิงไฟอ่ะ ตัวลิงไฟร่างแอชถือว่าเป็นอะไรที่โหดมาก เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวย้อนวันวานกันอีกนะครับ damage สองสายตัวแรกของเกม ครั้งนี้เราก็เลยจะมารีวิวอาเซอุสแต่เราจะใช้ธาตุหิน เพราะว่ามันเปิด buff ทั้งเปิด buff พร้อมกับสร้างความเสียหาย แล้วมันยังแรงกว่าธาตุน้ำแข็งอยู่สิบอยู่ เราก็เลยเลือกใช้ธาตุหินแทน แต่ ulti มันเป็นเดี่ยว ulti ของธาตุหินมันจะมีลด speed ด้วย แต่ของธาตุอื่นมันจะไม่มี ชอบตรงมันมีกิมมิคต่างๆ ให้ลูกเล่นต่างๆ เปลี่ยนธาตุ เปลี่ยน skill มีบางอย่างที่มันแตกต่างกัน ก็เป็นอะไรที่สนุกดีนะครับ เป็นสีสันของเกมมากๆเลย โดยเรานะครับ ยืมริบบิ้นอีกแล้ว ยืมริบบิ้นคลีจากโฮโอเพื่อทำให้มันแรง ยืมประดับโฮโอจากตัวไวท์คิวเลม ส่วน skill ลึกลับเราใส่นิดหน่อย หลักๆก็จะเป็นเพิ่มคี heal แล้วก็สังเคราะห์แสงทำให้ heal แรงขึ้น พลังเราก็อยู่ที่ สิบ ล้านพอดีเป๊ะ คอนเทนต์ในวันนี้ก็เลยจะเป็นอาซูสพลัง สิบ ล้าน ลงข้ามเซิร์ฟแล้วจะผ่านได้ถึงด่านไหนกัน อยากรู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ไม่ได้จับมาประมาณ สาม ปีเต็มๆเลย ไม่ได้แบบไม่เคยไม่ได้เล่นอีกเลยอ่ะ สาม ปี ก็เลยอยากรู้ว่าปัจจุบันมันจะสามารถเล่นได้ถึงด่านไหนกันแน่ เพราะมันเป็นตัวแจกฟรีที่ทุกคนมีกันอยู่แล้วนะครับ เผื่อบางคนแบบคิดถึงวันอดีตเก่าๆ ลองเอามาเล่นดูอะไรพวกนี้ เราก็จะสร้างทีมเลยนะครับ ใช้ตัวนี้อีกไอดีหนึ่งมาช่วยเพราะว่า อืม <laughs> จะบอกว่าเล่นเวลานี้ไม่น่าจะมีคนเข้าหรอกครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดึกแล้ว แล้วมันไม่ได้คูณสองด้วย อีกไอดีหนึ่งเราจะเอาเป็นตัวหินแล้วกัน เป็นเรจิล็อกเพื่อที่จะให้อาเซอุสเราเปิด แต่ขอใช้เป็นมิวก่อนแล้วกัน หาเรจิล็อกไม่เจอ กดธาตุหินไม่ได้ มิวก็น่าจะ speed ไม่ทันตัวอาเซอุสของเราหรอก โอเค อาเซอุสเราเปิดก่อน มิวก็มายืนเฉยๆนะครับ ไม่ได้มี buff อะไรใดๆทั้งสิ้น แค่เอามายืนเฉยๆ ยืนเป็นเพื่อนกัน โอ้ ด่านแรก <laughs> คิดถึงสมัยก่อนเลยอาเซอุสเปิด buff ทีเครื่อง lag เครื่องค้างกันใครโทรศัพท์ไม่ดีฮะพังไปกันข้างหนึ่งอะบอกเลยเป็นตัวที่ เขาอาจจะแบนกันเลยด้วยซ้ำใครแบบคนเห็นเล่นอาเซอุสเข้ามาในทีมโดนเตะออกเพราะว่าเป็นอาเซอุสหินแล้ว บางบางทีอะเปิด buff แล้วเครื่องไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ บอกเลยเด้งนะครับมีเด้ง เป็นหนึ่งใน top three ตัวที่ทำให้เกมเด้งมากที่สุดของ Poke saga เลยนะครับหนึ่งในนั้นมีอาเซอุสธาตุหินนี่แหละ buff ที่แอปเด้งก็ถือว่าเป็นซีซัน สมัยก่อนนะครับเป็นมันก็ คิดถึงวันเก่าๆแหละ <laughs> โอ้ยตลก ไม่รู้ว่าคนที่เหลือ หายไปหรือยัง เอาจริงๆสองตัวตัวนกโฮโอครั้งนี้ตุนนี่ไอดีตุนนี่สี่ศูนย์แปดไม่ได้เข้ามาด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวข้างๆสองคนนี้เขาเด้งออกไปกันหรือยัง โอเค เอาเข้าไม่ทันอีกแล้ว อู้ไม่น่าเชื่อว่าตอนเล่นขนาดเล่นตอนไม่ได้คูณสองจะมีคนกดเข้ามาด้วยนะนี่คิดว่าจะเล่นแบบโดดเดี่ยวเดียวดายซะแล้วไปกันต่ออาเซอุส บัฟปึ๊บ อือหือ โอ้แรงใช้ได้ บึม อู้เอ้ย นิดเดียวเอง เสียดายเอาไม่ลง บึม ชิวๆนะครับปั๊บทีก็หายหมดหายหมดหายหมด หน้าตายโอเคตายเรียบร้อยผ่านไปสามด่านอย่างง่ายดายอาอาเซอุสพลังสิบล้านแบก ถึงว่าสโลโปแบบง่ายดายมาดูซิว่าด่านผ่านกันแบบง่ายๆอยู่ไหม ตอนนี้เข้าทัน แต่แปลกไม่มีคนมาด้วยเลย พอจะไม่มีคนก็คือไม่มีพอจะคนรีบเข้าก็รีบเข้านะครับแปลกดี เราไม่มีการแข่งด้วยไม่รู้จะโดนแช่ไปกี่รอบ บับไป โชคดี Sandstorm ชนะธาตุด้วยก็เลยค่อนข้างง่ายหน่อย นี่แหละฮายานะแช่แข็งอืม ตัว เรจิล็อกก็มายืนเป็นเพื่อนเฉยๆอาจจะได้เปิด buff อะไรต่างๆ buff เรจิล็อกไม่มีผลสำหรับ damage นะครับมันมีแค่ buff ถึกเฉยๆ เอาเข้าทีมเอาให้มันมาเข้าทีมมันเฉยๆแหละถ้าจะเอามิวทูมามันก็ดูแหวกไป ก็เลยเอา ตัวเรจิล็อกมายืนเป็นเพื่อน อู้ damage ใช้ได้เนี่ยเรจิล็อกเรา มันแช่กี่เปอร์เซ็นต์กันแน่เนี่ยทำไมมันแช่ติดบ่อยจัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบอะไรก่อน โอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์จริงก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ปลอม ยังกับติดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บึม เราก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด่านสวนสาธารณะบานาน่า ถ้าเราไม่ติดแข็งก็ชิวๆอยู่ แต่เราก็เล่นโดนติดแข็งไปสลายรอบเลย เสียเวลาเปล่าๆ มาดูอารามโฮโอด่านที่มีโปเกมอนบินเยอะมาก แล้วเราเป็นธาตุหินเราชนะธาตุบินด้วย น่าจะไม่มีอะไรยากหรอกมั้ง ดูซิว่าพายุทรายเรามันจะพัดได้ทุกตัวไหม บึม อืม ก็ยังง่ายอยู่ มีตัวหนึ่งยังไม่ตาย แต่ที่เหลือก็น่าจะตายหมด เราจะมาวัดกันด่านสุดท้ายของด่านอันนี้ดูซิว่าถ้า damage เราพอมีจริงๆมันจะตาย นี่นี่นี่ด่านนี้ เอาพึบ อุ้ยถือว่าแรงอยู่ มันติดเมื่อกี้ติดโล่ มันก็เลยทำให้ damage หายไปจังหวะหนึ่ง เราเริ่มเข้าสู่ด่านสูงขึ้นแล้วนะครับ ด่านเขตมิราจ ไม่มีคนกดด้วยจริงๆนะนี่ เฮ้ยเฮ้ย มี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 อยู่นะว่า พอพูดปุ๊บมาปั๊บเลย แต่เราน่าได้เปิดก่อน อืม ได้เปิดก่อนจริงๆ เออ ตัวอาร์ซิอุสนะครับ เห็นไหม skill buff มันจะมีสองช่วง ช่วงแรกที่หลังจากที่เราใช้ skill ไปแล้ว ช่วงที่สองก่อน turn ของเรา เห็นไหม มันจะมี มันจะเป็นสองช่วงอะ damage buff เรา damage พายุทราย มันจะเป็นสองช่วง ปึบ เห็นไหม เอายูนว่าเขาได้เปิดก่อน เขาน่าจะใส่เขี้ยว speed นะ เขาถึงได้เปิดเร็วกว่าเราบาง turn โอ้ยูนว่าเขา damage แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย โอ้ ดูสิ กับอาร์ซิอุสเรา รอ damage จังหวะที่สอง ปึ่ม แต่แปลกทำไมครั้งนี้เราได้รอเป็นสองจังหวะ ปกติอะถ้าแบบทีมเมื่อเราเล่นด่าน ด่านตัวบินเมื่อกี้อะพอ buff ปุ๊บมันโดนสองจังหวะปึบปึบเลย ตอนนี้เราต้องรอหลังเรจิล็อกใช้ skill เสร็จเราถึงจะได้ใช้จังหวะที่สอง แปลกดี ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยต่อไปอาณาเขตไดมอนด์ ตอนนี้น่าจะหนักเลยเพราะว่า มันมีตัว ถึกทั้งนั้นตัวเรจิล็อกเรจิไออะไรพวกนี้ มาเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแข็งก่อนดีกว่า น้ำแข็งก็ได้ skill เหมือนกันนะครับ ได้มันจะเป็นหิมะตกได้ buff เหมือนกัน แต่ว่า damage มันน่าจะเบาลงประมาณสิบ ธาตุหินนี่มัน damage ยี่สิบส่วนธาตุน้ำแข็งมัน damage สิบ damage แล้วก็น่าจะเบาลงนิดหน่อย แต่ไม่รู้ว่ามันจะเหมาะกับด่านนี้ไหม ดูซิว่าจะทุลักทุเลขนาดไหน เอาล่ะ ไหนๆเปลี่ยน ไหนๆที่เราเปลี่ยนมาเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วเราก็ต้องใช้เรจิไอสิ จะได้เข้าธีม มาดู หิมะตก บึม ไม่ถือว่าแรง แต่ก็ไม่ได้เบา แต่ skill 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 เพอริซอง คือเบามาก ตีแทบไม่เข้า อืม ได้อยู่ ulti ได้อยู่ แต่ ulti มันเป็น ulti เดี่ยวอีกแล้ว ข้อเสียเลยมันมีบาง ธาตุที่มันเป็น ulti skill หมู่ แต่บางธาตุก็เป็น ulti skill เดี่ยว ซึ่งธาตุน้ำแข็งกับธาตุดิน ธาตุหินสิบที่เราเล่นเมื่อกี้มันเป็น skill เดี่ยวไง ก็เลยเสียไปนิดหน่อย โอ้โห เริ่ม เริ่มละ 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 damage เริ่มละ อืม อืม ตีแทบไม่เข้า ตัว นางแม่นางเมโลเอตตาแต่ก่อนก็ เล่นบ่อยนะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้ ด่านข้ามเซิร์ฟดับได้ แต่ก่อนก็เลยเป็นตัวที่นิยมมามาผ่านด่านข้ามเซิร์ฟ แต่พอเดี๋ยวนี้ damage output ต่างๆของตัวต่างๆแบบ โฮโอพอมีร่าง master มีร่าง resonance มันสามารถทำ damage ที่สร้างได้มากกว่าเดิมมากๆ มันเยอะมากขึ้น เราก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้หลับ ตัวเมโลเอตตามันมีหลับ ถ้าสมมติโปเกมอนถ้าเราใช้ ulti เมโลเอตตาไปโปเกมอนฝั่งตรงข้ามหลับมันจะเสีย เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก turn ประมาณ สาม turn มั้ง แล้วถ้าเขาไม่ตื่น พอครบ สาม turn ก็จะเสียไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในเมโลเอตตาน่ะในตัวมันมี passive Bad Dream ที่มันจะเมื่อศัตรูหลับมันจะลด เอช พี ทุก turn สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิด มันก็จะทำให้ แบบติด หลับแล้วก็ติดหลับจนตายอ่ะ มันเล่น combo กับดาร์กไลดาร์กไลแต่ก่อนก็เป็นตัวที่ มีคนเอามาใช้ในข้ามเซิร์ฟด้วยเพราะมันจะไม่ปลุก ตัวที่เมโลเอต้าทำให้หลับตื่นขึ้นมา แต่ถ้าเมโลเอต้าไปกับอาซิอูดนี่ก็ เป็นปัญหาระดับชาติเลยนะครับ คือเมโลเอต้ามันทำให้โปเกมอนหลับ แต่อาซิอูดมันปลุกโปเกมอนตื่นไง skill มันตัวไหนก็ตามที่เป็น skill โจมตีมันจะปลุกให้ มันจะปลุกให้ตื่นขึ้นมา ก็เลยเป็นข้อเสียของอาซิอุสกับเมโลเอต้าที่อยู่ด้วยกันไม่ได้เลย ก็มีเป็นดราม่าเลยแหละ ตัวอาซิอุสกับเมโลเอต้านี่ คนจะเล่นเมโลเอต้าก็จะเล่นเมโลเอต้า คนจะเล่นอาซิอุสก็จะเล่นอาซิอุสน่ะ ใส่กันเข้าไป สนุก <laughs> เอามัวแต่พูด ถึงด่านสุดท้ายแล้วกด skill เพลินเลยตีแบบหลายรอบนึง กว่าจะแตกแต่ละตัว เอ้ย แรงอยู่ อือหือ ไม่เข้า เออ อาเซอูนะ ธาตุน้ำแข็ง นี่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  ถ้าเราตีไปมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง หลังจากที่เราใช้ skill เพอริซองไป ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ulti ก็เหมือนกัน ulti ทำให้ศัตรูอีกตัวหนึ่งแช่แข็งได้ด้วย แต่แน่นอนข้อเสียเป็นเป้าเดียว <sighs> ตีกับธาตุเหล็กนี่มันช่างแสนยากเย็น รู้งี้น่าจะเอาอาซูธาตุไฟมาดีกว่า แต่อาซูธาตุไฟอ่ะมันถ้าใช้ skill ที่ มันไม่เป็นมันไม่มี skill ที่เป็น damage ไง skill buff มันไม่เป็น damage มันเป็นเหมือนการดอนอ่ะเปิด buff เฉยๆมันไม่มีหิมะตุงหิมะตกหรือว่าแบบลมพายุทรายเข้าตาอะไรพวกนี้ไม่มีมันก็จะได้แค่ buff เฉยๆ แล้วเราต้อง buff แล้วเราก็ตีมันจะเสียเวลามากขึ้นไปอีก มาดูซิเกาะโมโร เราน่าจะยังใช้เป็นธาตุ น้ำแข็งเหมือนเดิม เพราะว่าตัว กาสลอดมันเป็นธาตุน้ำแข็งไง เอ้ยมันเป็นธาตุมังกร มันแพ้ธาตุน้ำแข็ง ดูซิว่าเราจะ ulti อัดหน้ามันแล้วมันจะตายไหม ด่านท้ายๆศัตรูเริ่มเป็นธาตุมังกรกันหมดแล้วด้วย มังกรแพ้ธาตุน้ำแข็ง เราก็เลยต้องใช้อาซิวุธธาตุน้ำแข็งมันจะได้เห็นผลดีกว่าอาซิวุธธาตุ หิน โอเค อืม ค่อยชื่นใจหน่อย เห็น เห็นภาพ damage แบบ เปิด buff แล้วก็ตายกัน ค่อยชื่นใจหน่อย ต้องกำจัดยุงก่อน เดี๋ยวเราโดนพิษยุงเราจะตายเอง อืม แต่โดยรวม damage มัน มันเก่าแล้วแหละ มันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถึงแม้ตัว skill Perish Song ของอาเซอุสนะ มันจะยิ่งแรงขึ้นไปตามจำนวนครั้งที่เราตี แต่มันก็ไม่ค่อยแรงแล้ว <laughs> โอ้ เออ โดนเข้าไป เราเนี่ยโดน โดนแมงสาบสาวถีบเอา เอาต้นแข็งมาช่วย ตายซะ ปึ้ง ตี เออ ตัวฮิทานะมันต้านทานน้ำแข็งสี่เท่าเลยนะ มันเป็นโปเกมอนที่แบบว่าเอามาแก้ทางโปเกมอนน้ำแข็งดีมาก ตายไหม ไม่ตาย ตายไหม เกือบตาย ประดับโฮเกือบแตก ประดับโฮนะยิ่งเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรายิ่งแรง แรงจริงเหรอ แรงจริงหรือเปล่า <laughs> โอ้โห เอ้ย ไม่ตาย อืม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อ่า ประดับโฮแตก โอ้ my god ตีไม่เข้า โอ้ เรียบร้อย มาใหม่ มาใหม่ มารออีกตาหนึ่ง เออ โอ้ย อนาถ โดนเป่าตายเลย มาตานี้ต้องไม่ตายแล้ว ตุ้ม เออ <laughs> บารมีตัว เลจิไอ เก็บ damage ได้ เราน่าต้องแรงกว่านี้สักหน่อยประมาณ สิบสามสิบสี่ ล้านถึงจะน่าจะเอา ulti เอาอยู่ เมื่อกี้เลจิไอช่วยอันนี้ไม่งั้นน่าจะได้ลงไปนอนลงไปคุยกับร่างมะม่วงอีกรอบหนึ่งแล้ว โอเค ผ่านได้ <laughs> ทุลักทุเลมาก เริ่มหนืดแล้วนะครับ เริ่มหนืดแล้ว ต่อมาด่านหอยามาสกิ ยากาชิยามาสกินั่นมันร้านขายขนมปัง ด่านนี้เป็นธาตุมังกรเยอะ เราจะใช้ธาตุน้ำแข็งเหมือนเดิม มันธาตุมังกรหรือมันธาตุไฟเยอะนะ อ่า หน้าธาตุไฟเยอะ อืม แต่เราก็มี damage เข้าอยู่ ด่านนี้ขึ้นชื่อเรื่องสามา ถ้าเราผ่านสามาไปได้ด่านที่เหลือน่าจะง่ายอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเราจะผ่านสามาได้ไหม บับ ตูม ได้ได้ บับ บับต่อ หลังๆ damage เราเริ่มหนืดแล้วนะครับ มันแพ้ทางธาตุด้วย เราจะไปถึงด่านไหนกันแน่ มารอดูกัน มาแล้วถึงด่านสามมาแล้ว อืม อืม โอ้ ตูม หมาพวกนี้นะครับ มันมีสะท้อนว่าเห็นสัญลักษณ์สามแฉกข้างบนหัวเราไหมครับ ยิ่งเราตีไปเรายิ่งโดนสะท้อน damage กลับ แล้วแน่นอน เอช พี หมาพวกนี้คือเยอะมาก โอ้ยโอ้ย เราตายไหมเนี่ยถ้าเรา ลุ้นดูสิ ประดับโฮ อืม <laughs> ประดับโฮแตก โอ้แต่ละที เออ ตายไปหนึ่งนะ โอ้ โดนเสียบ ulti ของหมา ulti ของสามานะ ถ้าเรามีสัญลักษณ์ดาถ้าเรามีสัญลักษณ์อยู่บนหัว มันจะ มันจะตีไม่สนป้องกัน ดังนั้น damage มันก็จะเลยจะแรงมหาศาล เรียบร้อยแพ้ อ่ะ อยากดูต่อใช่ไหม <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าน้ำแข็งอาจจะไม่เหมาะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นธาตุหินให้เลยนะครับ ดูซิว่า damage เราจะพอได้ไหม งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนสามาเลยดีกว่า มาดูเลยว่าจะเป็นยังไง มาแล้วเราก็อยู่ในด่านสามาเหมือนเดิม โอ้ เบากว่าตัวน้ำแข็งอีกซะด้วย น่าจะเห็นชะตาแต่ตอนเริ่มแล้วล่ะครับ โอ้ <laughs> หายไปครึ่งหลอด ไม่ใช่เขานะ เรา เป็นดอเอือเกือบตาย ไม่ใช่เขาตายนะ เราเนี่ยจะตายเอง เอือ โอ้โห หลบได้ บัฟไป โอ้ ไม่บัฟ มือลั่น กดผิด skill buff ความถึก แน่นอนถ้าสมมติมาใช้ ulti มา ความถึกที่ skill buff ของอาเซอุสกับความถึกของตัวเรจิล็อกมันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็จะตีทะลุไปเลย ก็ผ่านได้ถึงด่านสามมานะครับ ที่เหลือก็ไม่ผ่านละสำหรับอาเซอุสพลังสิบล้าน แต่ถ้าพลังยี่สิบล้านน่าจะผ่านได้อยู่ เราก็จะไม่ฝืนไปกว่านี้นะครับ แค่นี้ก็พอละ ถ้าให้คะแนนตัวนี้ในปัจจุบันนะมันเล่นไม่ค่อยไหวแล้วล่ะ เดี๋ยวว่าจะลองเทียบกับอาเซอุสต้นกำเนิด ดูซิว่าอาเซอุสต้นกำเนิด ถ้าพลังสิบล้านเหมือนกัน ดูซิว่ามันจะผ่านด่านได้ถึงด่านไหนกัน แต่มันก็น่าจะเก่งกว่าอาเซอุสร่างนี้อยู่เนาะ ตัวนี้มันเป็นตัวดึกดำบรรพ์แล้ว อยู่มานานมากแล้ว performance ก็ยังใช้ได้อยู่ มาถึงด่านสามาได้ก็ถือว่าโหดพอตัวแหละ สำหรับซีรีส์ย้อนวันวานอาเซอุสก็ได้จบไปแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มีตัวไหนอยากให้ทำแบบตัวเก่าๆ ที่คิดถึงอะไรพวกนี้จะให้รีวิวก็ได้นะครับ เดี๋ยววันหลังว่าจะรีวิวตัวลิง Ash Infernape อะตัวเป็นตัวแรกเลยมั้งที่สามารถตีสองสายได้ก่อนเมกาในคอสมาอีกที่อัดทั้ง Attack ทั้ง Special Attack อะ